มาครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านยืนซดโภชนาร้านก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกเจ้าเด็ดแถวลาดกระบังเด็ดเขาจะเป็นหมูแดงแล้วก็หนังหมูแดงแบบนี้นะหั่นกันให้ใหม่ๆชามต่อชามแบบนี้เลยทุกเราจะให้ดูกากหมูกับเกี๊ยวกรอบนะเขาจะแช่ลงไปในกากหมูเลยอ่ะวันนี้เราก็จะสั่งเป็นทั้งธรรมดาแล้วก็พิเศษนะแค่ธรรมดาก็จะกินไม่หมดอยู่แล้วอะดูดิโอ้โหโคตรเยอะที่ร้านเขาจะมีน้ำซอสหมูแดงมาให้ราดแบบนี้ด้วยอ่ะตัวหมูแดงเขาจะมีความมีติดมันๆนิดๆนะไม่ว่าจะเป็นกากหมูหนังหมูเกี๊ยวต้มเกี๊ยวกรอบนะเขาให้มาแบบจุกๆพูนชามเลยดูดิโอ้โหมาถึงช่วงสิบเอ็ดโมงคนก็เริ่มมาต่อแถวยืนรอกันแล้วนะทุกคนเป็นอีกหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกนะที่กินแล้วรู้สึกว่าคุ้มมากอะว่าจะเป็นทั้งเส้นทั้งหมูแดงกากหมูนะเขาให้มาแบบไม่อั้นเลยนี่เราให้ดูกากหมูชิ้นอย่างใหญ่นี่เดี๋ยวเราให้ดูในชามนะโอ้โหลูกชิ้นอีก
เป็น ที คน
สี่ห้า ลูกอันนี้ตัวเกี๊ยวหมูด้านในก็แน่นมากนะเราสั่งมาแบบธรรมดานะก็กินแทบจะไม่หมดอยู่แล้วอะทุกคนมาเป็นแบบบะหมี่แห้งนะเขาจะให้น้ำซุปแยกมาแบบนี้ด้วยร้านก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกยืนซดโภชนานะเขาจะอยู่ในซอยลาดกระบังสามสิบหกแยกสี่
สั่ง